พี่เลยเนาะเอา ครับ พี่รัน ถ้า เอารถมาตรงนี้แล้วย้ายขึ้นตรงนี้เองได้ไหม ได้ใช่ไหมครับ ขึ้นแค่เองก็ได้อืมโอเค
บทบาทของการเป็นนักกายภาพบำบัดก็คือเรื่องของการฟื้นฟูสมรรถภาพของ คนไข้คนพิการเป็นหลักก็คือเรื่องของการฟื้นฟูด้านร่างกายของเขาให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตให้ใกล้เคียงปกติมากที่สุดนะคะ ซึ่งทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความรุนแรงของแต่ละคนเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหน ใครจะกลับเป็นปกติได้หรือใกล้เคียงปกติก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของคนไข้นะคะ อาการเจ็บป่วยของเขา ส่วนในเคสของกรณีคุณลันที่มีอาการอ่อนแรงของขาสองข้างจากอุบัติเหตุนะคะ หลังจากฟื้นฟูเต็มที่แล้วคุณลันก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ชีวิตส่วนมากของคุณลันก็คืออยู่บนรถเข็น แล้วก็อาศัยญาติเป็นผู้ดูแลนะคะ พาไปเข้าห้องน้ำ อาบน้ำให้แล้วก็ พาไปที่นอนก็ใช้วิธีการอุ้มช่วยกันนะคะ
อันนี้เหลือบ่
อันนี้ตัวนี้เหลือครับนี่ แต่ว่าตัวนี้ว่าพ่อครับ
ตัวไหน
ตัวนี้มันจะเห็นเราจับข้างในห้องน้ำมันเลย
อ๋อแต่ว่าพ่อกันเดี๋ยว ไปเอามาเพิ่มอีก สมมติว่าขึ้นตรงนี้นะ ตรงนี้กรอบ
พ่ออยู่กับต้นตกคุณเลยเด้อ
มาอยู่กับที่ไหนต้นตก
มันเข้าไป
เข้าไปกับช่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวลบสันให้นิดนึง
ครับครับ
ครับให้ให้อันนึงไป
เดี๋ยวผมมึงใส่กับเพื่อนตัวนั้นก่อนถ้าเบิ่งใส่กับ ตัวนี้ผมไปทุบบอกให้มันเสมอกันไปเลยเพราะว่าเวลาขึ้นมันจะขึ้นยากไป
ครับครับ
ขึ้นตรงนั้นได้คนเดียว
ได้มากี่คู่อะ
คู่เดียวครับ
คู่เดียว
เอาเลยบอกเอา
คุณรันใช้แรงตรงไหนเบียร์
ต้นขา
เนี่ยเหรอ
แรงสะโพกเนี่ยแรงแรงตรงไหน นี่เหรอ
ขา
ใช่ไหม
กะใกล้เลยครับ
เดินนิดเดียวก็เลยแล้วเนาะ
แล้วเป็นจั่งใดได้ใส่ขาที่ซอยย่างเนี่ย แล้วก็มีราวได้หัดย่างเนี่ยเป็นจั่งใดแหน่
รู้สึกว่า แข็งแรงกว่าเก่าอยู่
แข็งแรงกว่าเก่า
ครับแข็งแรงขึ้นกว่าเก่า
บ่ได้ยืนบ่ได้ย่างมาดนปานใดแล้ว
สามปีครับ
สามปี
สามปี
มื้อแรกที่ได้ยืนตรงฝาบ้านตรงนั้นเป็นจั่งใด รู้สึกจั่งใดแหน่
รู้สึกว่าผมได้ยินรู้สึกตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นดีใจ ดีใจมากเลยครับ ขึ้นเทื่อนึงแล้วเพิ่นเอาขายไปเทื่อนึงแล้ว